ไปที่ทางอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ มีเจ้าของโรงทุเรียนที่เป็นรายใหญ่ของอำเภอขลุงเนี่ยเขาจัดทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา แล้วก็อุทิศให้กับหลานชายที่เสียชีวิตไปเมื่อ เก้า ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสำหรับผ้าป่าการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ก็มีการแบ่งออกรายได้ทั้งหมดเนี่ยไม่หักเลยนะคะ ไม่หักค่าใช้จ่าย แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนค่ะ คือให้กับโรงเรียนบ้านหนองเสม็ด โรงเรียนวัดตะปอนน้อย โรงเรียนวัดตะปอนใหญ่แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ก็จะมีในเรื่องของโรงพยาบาลสตตะปองแห่งละ สี่แสน บาทค่ะ เพื่อสมทบทุนด้านการศึกษา แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมในรพสตในพื้นที่ของตำบลตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับในครั้งนี้นะคะ ได้เงินทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาท แล้วก็ยังมีการทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุ โดยมีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีค่ะ สำหรับเจ้าของบริษัทนะคะ ก็คือสองตายายค่ะ คุณอำนวยโพธิภักดี แล้วก็คุณเพลินโพธิภักดีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทปั้นเพลินเนี่ยบอกว่าหลานชายของตนเองเด็กชายเปรมปี ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ โดยระหว่างตอนที่หลานอยู่เนี่ยกล่าวไว้ว่าถ้าหลานหายจากการเป็นโรคร้ายนี้ จะตั้งโรงทานแล้วก็แจกสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับชาวชุมชนตะปอนทุกๆปี แต่ปรากฏว่าหลานชายเนี่ยจากไปด้วยโรคดังกล่าวนะคะ ในครั้งนี้ก็เลยอยากจะตั้งใจที่จะจัดผ้าป่าเพื่อการกุศลขึ้นมานะคะ ให้กับการศึกษาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับหลานชายค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะมีนายสมชายอรุณธัญญานะคะ ซึ่งเป็นผอ.เขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง เป็นตัวแทนในการรับมอบก่อนที่จะส่งต่อให้กับโรงเรียนสี่แห่งรพสตหนึ่งแห่งในพื้นที่ลำดับต่อๆไปนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ